ไปดูความเคลื่อนไหวอีกกระแสหนึ่งมีกระแสความไม่พอใจของบรรดาสสในพรรคเพื่อไทย ระบุว่าไม่ค่อยจะพอใจกับหน้าตาของครม.แพทองธารสองเท่าไหร่ นักข่าวก็เลยไปถามผู้จัดการรัฐบาล คุณภูมิธรรม
ค่ะ
มีกระแสต้านจากในพรรคจริงหรือไม่ คุณภูมิธรรมบอกไม่เห็นนะ
อืม
ไม่เห็นมีใครจะออกมาว่าไม่พอใจเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีเลย
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่ภูมิใจไทยเขาเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายก คุณภูมิธรรมบอกว่าก็เป็นสิทธิพอเป็นฝ่ายค้านแล้วก็สามารถทำได้ค่ะ ไปฟังความเห็นของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ถ้าสภาบอกมีสิทธิ์เสนอเขาก็เสนอได้เสียงเขาก็ต้องเป็นอยู่แล้ว
พูดถึงความคืบหน้าเอาประเด็นเรื่องของการปรับครม.
นะครับก็ก็ ก็แล้วแต่ต้องเป็นอำนาจของ
ก่อน ในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยนักข่าวก็ไปถามว่าลงตัวแล้วหรือยัง คุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องนี้ต้องถามนายก เพราะอำนาจอยู่ที่นายกแต่ขณะนี้ทุกคนที่เป็นรัฐมนตรีเก่า
ข้อมูลเขาทำหรือข้อมูล เขาจะไปรู้ผมก็
มีการเซ็นหนังสือยืนยันประวัติไปแล้ว ทีนี้พอถามว่าแสดงว่าจะมีการปรับรัฐมนตรีที่อยู่ในตำแหน่งหลายคน เพราะปกติจะส่งประวัติเฉพาะคนที่ถูกปรับ คุณภูมิธรรมบอกว่าต้องเซ็นทุกคน เพราะตอนนี้ระบบค่อนข้างละเอียด จากเดิมไม่กี่วันก็จบ แต่เดี๋ยวนี้ใช้เวลาตรวจสอบประวัติประมาณ สิบ วัน ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมในด้านต่างๆ ดังนั้นคนที่มีคุณสมบัติจึงถูกเรียกประวัติมาทั้งหมด เพราะถ้าเกิดปัญหาจะได้ไม่ต้องทำช้า คือทุกคนเนี่ยถูกตรวจประวัติหมดเลย
อืม
ส่วนที่บอกว่ามีการส่งรายชื่อสำรองด้วย เป็นเพราะไม่มั่นใจในคุณสมบัติของรายชื่อหรือไม่ คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ใช่นะ แต่เพื่อป้องกันไม่ให้ล่าช้า เราไม่รู้เรื่องของการตีความเรื่องของจริยธรรม เพราะมันกว้าง จึงไม่ทราบว่าจะตีความอย่างไร ส่วนการที่ให้รัฐมนตรีทุกคนเนี่ยส่งประวัติมาใหม่หมด เป็นเพราะไม่มั่นใจในคุณสมบัติอีกหรือไม่ อย่างประเด็นของคุณพีรพันธ์ที่มีคดีในปปช คุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่เกี่ยวนะกระแสความไม่พอใจของสสเพื่อไทยเนี่ยก็ไม่เห็นเช่นเดียวกัน ดังนั้นมองว่านิ่งแล้วอลองฟังเสียงคุณภูมิธรรมค่ะ
จริงๆก็ไม่เห็นนะฮะพอเท่าที่พูดเนี่ยพอเช็คไปจริงๆมันก็ไม่ใช่เพราะนั้นบางทีเรื่องแหล่งข่าวเนี่ยมัน มันไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือว่ามันเป็นแค่เฉพาะบางคนเท่านั้น
คุณภูมิธรรมออกมาระบุนะคะ บอกว่าเรื่องของการปรับครม.ในสัปดาห์นี้น่าจะจบ เพราะนายกประเมินเอาไว้ และดูเรื่องของรายละเอียดมากพอสมควรแล้ว ส่วนจะมีการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคมหรือไม่ เพราะตรงกับวันที่ศาลเนี่ยนัดประชุมพิจารณาคดีก็เป็นคดีที่บรรดาสวไปยื่นร้องถอดถอนนายก คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่เกี่ยวกับคดีนะ ว่ากันไปตามกระบวนการจบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถ้าศาลรับคดีดังกล่าวเข้ามาไต่สวนก่อนขึ้นทูลเกล้าถวายชื่อ หรืออยู่ระหว่างการขั้นตอนของการทูลเกล้า คือนายกเนี่ยก็ต้องรักษาการอยู่ คือคุณภูมิธรรมบอกว่ากระบวนการมีอยู่แล้ว ต้องดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าอะไรจะมาก่อนมาหลัง
อืม
ทีนี้พอถามย้ำว่าถ้านายกเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามที่ศาลสั่ง จะทำยังไง คุณภูมิธรรมบอกว่า คือตอนนี้ไม่มีคำว่าถ้าไม่เชื่อเรื่องของคำว่าถ้าคือให้รอดูไปนะคะตอบเสียงแข็งเลยนะนักข่าวรายงานบอกตอบเสียงแข็งเลยคุณภูมิธรรมยังพูดถึงอีกประเด็นที่พรรคภูมิใจไทยนะคะขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกหลังเปิดสมัยประชุมสภา ก็ระบุว่าเป็นสิทธิ์ตามข้อบังคับของสภาถ้าสภาบอกว่าเขามีสิทธิ์ก็สามารถเสนอได้แต่เสียงก็ต้องเพียงพอด้วยดังนั้นจะเสนออภิปรายอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่อำนาจของสภาค่ะ
ถ้าสภาบอกมีสิทธิ์เสนอเขาก็เสนอได้เสียงเขาต้องเพียงพอ นะครับก็ก็ก็แล้วแต่ต้องเป็นอำนาจของสภา
กังวลไหมคะก็คือเคยร่วมงานกันแล้วก็เขาอาจจะมีข้อมูลอะไรที่แบบสมัยที่เป็น
ข้อมูลเขาทำหรือข้อมูลใครทำ
รัฐบาล เขาไม่รู้อะค่ะ
เขาจะไปรู้ของคนอื่นได้ยังไงเขาก็คงรู้เรื่องที่เขาทำอะว่าเขาทำอะไรดีเขาจะได้พูดได้แต่ว่าเรื่องของคนอื่นเขาจะไปรู้อะไรได้ยังไง นะครับเพราะนั้นเราทำงานทั้งหมดเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับเพราะนั้นเ เรามั่นใจในตัวพวกเราที่ทำงาน ก็มีแต่ว่าของเขาซึ่งเราก็ไม่รู้รายละเอียดเขาก็ต้องให้ว่าเขาว่าไปว่าเขามีอะไร ก็มีเรื่องที่เขาต้องชี้แจงทั้งความเข้าใจหลายเรื่อง นะครับที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยเรื่องที่ดินเรื่องอะไรต่างๆผมว่าเขาคงไปเตรียมตัวแก้ปัญหาของเขาก่อนดีกว่า
คุณภูมิธรรมก็ย้ำนะคะว่ามั่นใจในเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลถ้าไม่มั่นใจเนี่ยจะตัดตั้งรัฐบาลได้อย่างไรทีนี้พอนักข่าวถามย้ำว่ากลัวเสียงจะแตกแถวหรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่ามีแต่สื่อนี่แหละที่กลัวแตกแถวรัฐบาลไม่เคยกลัวแล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ